สวัสดีค่ะแม่มดออนไลน์ทุกคนที่เป็นสาวกครีมมนตรามนตราครีม Aging ครีมหน้าเด็กเด้งของเรานี่เองนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับใครก็ตามที่ซื้อครีมหลอดหนึ่งนะคะ เพียง สิบห้า วันเท่านั้นนะคะ วันที่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมจัดโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง มาร์คฟูไปเลยค่ะ มาร์คตัวนี้ช่วยขจัดรูขุมขนให้สะอาด และช่วยดันสิ่งสกปรกที่อุดตันรูขุมขนเราเรียกว่ามาร์คฟูคอลลาเจนค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะทำความสะอาดสำหรับสาวๆที่ชอบแต่งหน้า และก็ผลักสิ่งสกปรกเมคอัพต่างๆ ที่เราทำความสะอาดไม่ล้ำลึก ทาทิ้งไว้เพียงแค่ สิบ นาที หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ และตามด้วยนะคะการ มาร์กหน้าหรือทาครีมบำรุงด้วยมนตรา Aging Cream ค่ะ โปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้า ถามกันมาเยอะมากเลยสูตรหน้าเด็กหน้าเล็กเรียวของคุณหญิงใช้ตัวไหนอยู่ คุณหญิงบอกได้เลยว่าคุณหญิงใช้ตัวนี้ค่ะ มนตรา Aging Cream ค่ะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุง all in one ทาบริเวณรอบดวงตาใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน และก็ปกป้องผิวนะคะด้วยนะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะ มนตรา Advanced Sunscreen นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกๆใช้คู่กันหน้าเด็กแบบนี้ แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ วันนี้ครูหนิงอยากจะจัดโปรโมชั่นเอาใจคอนะคะคอหน้าเด็กนะคะ หน้าใสเล็กเรียว ด้วยแถมมาร์คฟูไปเลยสำหรับใครที่ซื้อมนตรา ครีมหนึ่งหลอด แถมคู่กับมนตรากันแดดหนึ่งหลอดแถมตัวมาร์คฟู มาร์คที่เป็นออกซิเจนนะคะ ใช้มาร์คบนผิวหน้าหลังล้างหน้าเพื่อผลักดันสิ่งสกปรกที่อุดตันโดยเฉพาะเมคอัพค่ะสาวๆ คนไหนที่แต่งหน้า เอาตัวนี้ไปดันสิ่งสกปรกและดันสีเมคอัพที่อุดตันรูขุมขนเราให้ออกมาใช้คู่กันทั้งหมดนี้น่าจะใสกระจ่างสว่าง และก็เรียวเด็กเล็กนะคะ เหมือนกับครูหนิงนี่แหละค่ะ แถมไปเลยค่ะ สองหลอดค่ะ เซตนี้จัดโปรโมชั่นเพียง สิบห้า วันนะจ๊ะ